ครบ 25 วันแล้วนะครับกับการปลูกอ้อยโดยใช้ถ่านผสมกับดินนะในช่วง ฤดูแล้งนะครับจะให้ข้ามแล้งไปโดยที่เราไม่ได้รดน้ำนะครับ อันนี้ผมทดสอบ ไม่ได้ เอาอะไรปิดหน้าดินไว้นะครับ ผมปลูกในป่า สวนป่าของผม ก็ ใช้ถ่านผสมกับดินบทเรียนที่เรา มี ด้วยกันก็คือที่เราทำมาด้วยกันเนาะหนึ่งก็คือว่าเราต้องทำให้เสร็จให้อ้อยมันติดเนี่ยก่อน 20 กันยาหรือก่อนที่ฝนมันจะหมดนะให้ดินมันชุ่ม ให้มันเปียกกับถ่าน แล้วก็ให้อ้อยมันติดอย่างเงี้ยถ้ายิ่งเร็วได้ยิ่งดีเลย ก่อนกลางเดือนกันยาจะยิ่งดีเพราะมันเป็นช่วงที่ฝนตกยังมีฝนตกอยู่นะครับ หรือใครจะมาเตรียมหลุมในช่วงหน้าฝนก่อนก็ได้พอเข้าสู่ช่วงปลายฝนแล้วแล้วก็เอาท่อนพันธุ์ที่บ่มรากแล้วมาวาง มา ขุดเอาถ่านกับดินออกแล้วก็วางท่อนพันธุ์ไป แล้วก็ กบนะครับให้ ตาหน่อที่บ่มอ่ะมันงอกขึ้นมานะครับในช่วงปลายฝนนะเพราะตอนนั้นเนี่ยมันจะไม่ท่วมขังหลุมน้ำจะไม่ท่วมขัง นะครับ อันนี้คือบทเรียนที่เราต้องทำนะครับก็คือทำให้เสร็จทุกอย่างก่อน 20 กันยา นะครับแล้วคราวนี้มาดูว่า ตอนนี้มันผ่านมา 25 วันแล้วนะครับว่า มันยังรอดไหม ข้อดีนะครับอันนี้คือข้อดีของมันก็คือว่าเราใช้ท่อนพันธุ์นะครับ เราใช้ท่อนพันธุ์เนี่ย นะมันยังมีความชื้นมีน้ำเลี้ยงจากท่อนพันธุ์นะครับมันก็ยังกินดูดน้ำเลี้ยงจากท่อนพันธุ์ได้นะครับแล้วก็ดินน่ะ ถ่านน่ะมันซับความชื้นไปอยู่ในตัวมันก็มีความชื้นจากถ่านนะครับ รากอ้อยก็จะสามารถดูดมาเลี้ยงตัวมันได้ประคองตัวมันได้นะครับยัง ดำรงชีพอยู่ได้ แล้วก็ น้ำค้างนะครับน้ำค้างที่มันในช่วง ต้นหนาวเนี่ยน้ำค้างจะเยอะหน่อยนะครับ มันก็เนี่ยเต็มเลยมันก็ไหลไปตามกาบ เห็นไหม ปึ๊บ เนี่ยเปียกนะครับ มันก็มีน้ำค้างด้วยนะครับน้ำค้างที่มันไหลไปตามกาบมันก็จะไหลเข้าข้อ เข้าซึมเข้าตุ่มราก นะครับมันก็จะ ยังเลี้ยงนะมันก็เป็นการเลี้ยงลำเลี้ยงต้นได้อยู่นะครับ อ้อยเนี่ยมันจะดูดอาหารได้หลายทางนะครับ ปากใบนะฮะปากใบตุ่มรากแล้วก็รากใต้ดินนะครับ แล้วตอนนี้อ้อยที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันยังไม่สลัดรากนะครับ รากหรือเง่ามันเนี่ยมันเป็นเล็กๆมันจะติดกับลำที่เราวางไว้นะครับ ลำเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วในหน้าแล้งเนี่ย หนึ่งเนี่ยมันจะ ได้น้ำค้างสองก็คือ มันจะ กินน้ำจาก ลำของมันน้ำเลี้ยงจากลำของมันนะครับ3ก็คือเราช่วยมันโดยการก็คือโจทย์ของเราเนี่ยก็คือโดยใช้ถ่านผสมดิน ถ่านจะดูดซับความชื้นไว้ดูดซับน้ำดูดซับอะไรไว้ในถ่าน นะครับคราวนี้ ถ้า อ้อยต้องการอ้อยก็ดึงเอาความชื้นจากถ่านมาใช้ได้ก็จะหมุนเวียนกันอยู่แบบนี้นะครับ25 วันแล้วอ้อยก็ยังสดใสนะครับไม่ได้รดน้ำเลยนะครับมันเหมาะกับคนที่ กลับบ้านเดือนละครั้งอะไรเงี้ยมาลดน้ำอะไรเงี้ยก็ดีนะ ไม่เป็นจำเป็นต้องเป็น ไม่ลดแบบผมแหละผมไม่ลดเลยใช่ไหม ผมจะทดสอบให้เพื่อนๆดูว่ามันอยู่ได้ไหมนะครับ ของผมอ่ะ ผมว่ามันอยู่รอดแหละเพราะว่ามันมีองค์ประกอบครบแล้วแหละแต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีโอกาสที่จะลดน้ำนะก็ลดไปเลยนะครับก็ลดไปเลย เพราะว่ายิ่งลดก็ยิ่งดีอ้อยก็จะยิ่งโตไวนะครับ นะคราวนี้มาดูดิน ถามว่าดินด้านบนผิวมันแห้งไหมมัน25 วันแล้วมันจะเดือนหนึ่งแล้วมันก็แห้งนะ เนี่ยมันก็แห้งแต่ว่าใต้ดินน่ะมันก็ยัง มีความชื้นอยู่นิดๆนะครับยิ่งลึกๆก็ยิ่งมีนะผมว่านะ2อันนี้สำคัญมากโจทย์ บทเรียนที่อีกอันหนึ่งก็คือทุกคนจดไว้นะ ถ่านนะครับ ถ้าเราบดให้ละเอียด นะหรือให้เป็นเม็ดเล็กที่สุดยิ่งเล็กยิ่งดี ครับเพราะว่ามันจะเข้ากับดินน่ะเวลาผสมกันน่ะแล้วดินมันจะชื้นไปด้วยแต่ถ้าถ่านก้อนใหญ่ดินมันจะแห้งไว มันจะชื้นแต่เฉพาะถ่านที่อยู่ใต้ดินถ่านที่ด้านบนมันก็จะเริ่มแห้ง เนี่ย เพราะฉะนั้นแล้ว ถ่านถ้าบดให้ละเอียดจะเป็นผงได้ยิ่งดีเลยเป็นเม็ดเล็กๆได้ยิ่งดีเลยนะครับแล้วคลุกเคล้ากับดินโอ้โหมันจะตึงความชื้นได้แบบ มหัศจรรย์ นะครับ2บทเรียนนะ1ทำให้ทุกอย่างมันเสร็จ ให้อ้อยมันติดก่อน20 กันยา ช่วงปลายฝนนะครับ2ก็คือถ่านเม็ดเล็ก เม็ดเล็กยิ่งดีนะครับยิ่งเล็กยิ่งดีบดให้ละเอียดยิ่งดีเลยเอามาตำเอามาทุบหาวิธีนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ3เพิ่มอีกตัวนึงแล้วกันถ่านเนี่ยถ้าเป็นถ่านไบโอชาก็คือถ่านด้วย ถ่านที่ดับด้วยน้ำอะครับ ถ่านที่ดับด้วยน้ำมันจะเกิด น้ำตอนที่มันดับมันจะฟู่ไหมมันจะเข้าไปอากาศมันจะเข้าไปแทรกมันจะเป็นรูพรุน ถ่านแบบนั้นยิ่งดีเพราะว่ามันมีโพรงอากาศเยอะมันจะดูดซับความชื้นได้ดีกว่าถ่านหุงต้มเสร็จถ่านหุงต้มทั่วไปนะครับ โอเคประมาณนี้วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ มาดูหลุมอื่นบ้างนะครับ หลุมนี้ยังไม่ได้ปลูก โอ้ยยังมีเวลามาทำเลยครับเพื่อนๆเอ้ย มาดูนี่แต่หญ้าข้างๆเริ่มรกแล้วอ่ะหลุมนี้เป็นไงฮะ ก็สดชื่นดีนะเห็นไหม อันนี้ถ่านเม็ดใหญ่หน่อยหลุมนี้ถ่านเม็ดใหญ่นี่อ้อย อันนี้งอกมากี่หน่อแล้ว25 วันแหละ อันนี้เพิ่งงอกมานี่ปึ๊บแต่แข็งแรงดีนะ หน่อแข็งแรงดี โอเคอยู่นะครับ หลุมนี้เป็นไง นี่ก็โอเคอยู่ยังสดใสอยู่ทุกหลุมนะครับ หน่ออ้อยยังสดใสอยู่ทุกหลุม นี่ เนี่ยหลุมนี้ฐานหลุมเนี่ยฐานละเอียดนะ หลุมเนี่ยฐานละเอียด นี่ ถ้าฐานละเอียดจะเป็นอย่างนี้นี่ ดินมันจะเข้าเนื้อฮะเนี่ย ดินกับถ่านมันจะเข้าเนื้อกันหน่อยมันจะอันนี้กันอ่ะดูดิมันยังปั้นได้อยู่เลย เนี่ยมันยังปั้นได้ ถ้ามันปั้นได้แสดงว่ามันยังเปียกมันยังชื้นอยู่แต่ถ้ามันแห้งมันจะปั้นไม่ปั้นเป็นก้อนไม่ได้ ผมหยิบมา นี่ยังชื้นอยู่เลยครับยังชื้นอยู่เลย บวกกับมันอยู่ใกล้ต้นขี้เหล็กด้วยมันก็เลยมีร่มเงา ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยหาอะไรมากบดินเนี่ยอันนี้จะยิ่งดีแต่ผมทดสอบผมไม่กบไงเดือนหนึ่งถ้าผมไม่กบโคนมันจะได้ไหมมันก็ ยังดีอยู่นะสภาพยังดีอยู่ ให้เห็นนะฮะให้เห็นแบบว่าสภาพแย่สุดอ่ะ ให้เห็นสภาพว่าเฮ้ยถ้าแดดส่องหลุมเต็มๆไม่ได้กบแล้วรอดไหม1 เดือนอะไรอย่างเงี้ย สรุปว่าโอเคนะเพื่อนๆกลับบ้านมาทีละครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็ มารดน้ำได้ปลูกไว้สัก10-20 หลุมอย่างเงี้ยก็มีเวลามาลด แต่ตอนปลูกเราก็ผสมถ่าน บางท่อนพันธุ์แบบท่อนพันธุ์ที่บ่มรากมีหน่อแล้วเนี่ยมันก็จะได้งอกไป ก็ไปปรับใช้ดูครับปรับใช้ดู นี่ครับ โอเค หลุมนี้ปลูกลึกหน่อยเพิ่งแทงมาปลูกตามหลังครับเพิ่งมาปลูกไอ้ตามหลังพวกนั้น